ต่อ EP 2 สั้นๆอีก EP นะครับ ก็เดี๋ยว กำลังจะออกจากคอนโดนะครับ ให้มอเตอร์ไซค์เขาไปก่อนมอเตอร์ไซค์ก็จะไปทางขวา เห็นไหมครับ ไปแล้ว ตรงนี้สะพาน <coughs> ข้ามคลองแสนแสบนะครับ ตอนเช้าก็ยังโล่งๆเพราะว่าเป็นวันหยุดวันเสาร์ ดูด้านหลังกระจกเห็นไหมครับ โล่งเลย ก็ขึ้นสะพานนะครับ ก็จะเป็นคลองแสนแสบนะครับ ก็ <coughs> รถค่อนข้างโล่งนะครับ FC วันเสาร์ วันนี้เห็นที่โรงเรียนบดินทร์มีเสียงประกาศตามสาย น่าจะมีกิจกรรมน้องๆวันเด็กนะครับ ตอนนี้ก็มาถึง ซอยรามคำแหง 43/1 นะครับ นี่มาถึงแล้วนะครับ เช้าวันเด็กนะครับ วันที่ 10 ธันวา 2569 พรุ่งนี้วัน คืนนี้คืนหมาหอนนะพรุ่งนี้วันเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลหรือเลือกตั้งนายกอบตนั่นเองนะครับ FC ทั่วประเทศนะครับ วันนี้เขาเรียกว่าคืนหมาหอน โอ้ร้านนี้เปิดวันเด็ก ขายอะไรเอ่ย ข้างหน้าเป็นมหาลัยรามคำแหงนะสถานีรถไฟฟ้าสายสีส้มใต้ดินนะก็ยังไม่เปิดนะ รอเมื่อไหร่ว่าจะเปิดเมื่อไหร่ว่าจะใช้บริการสักทีนานแล้วนะครับ สร้างนานแล้ว เราจะเข้าเลนขวาเลยเนอะรถมันโล่งเนอะ เลนขวาก็เตรียมกลับรถนะครับ แดดก็สาดส่องแต่เช้าเลยนะวันนี้ หน้ามหาลัยรามคำแหง โอ้ รถก็มาติดขัดตรงนี้แล้วทางเลี้ยวนะครับ เนี่ยเราเปิดสัญญาณเลี้ยวขวานะครับกลับรถนะครับ เมื่อกี้ก็ได้ออกจากบดินทร์นะคันนี้1809เนี่ย น่าจะออกมาจากลุมพินีคอนโดทาวน์บดินทร์เดชารามคำแหง ก็อาจจะไปซื้อกับข้าวเหมือนเรานะครับ หรือไม่ก็ไปทำงาน ก็รอกลับรถนะครับที่ใต้สะพานตรงนี้ก็จะมีสะพานลอยข้ามไปยัง อาคารเวียงคำอาคารเวียงผานะครับ ใครที่มาสอบรามบ่อยๆก็จะ คุ้นเคยตรงนี้เนาะขึ้นสะพาน ก็จะมีร้านขายชีสรามนะครับ ตรงนี้ร้านลูกพ่อขุนประยุกต์ เนี่ยร้านลูกพ่อขุนประยุกต์ถ้าใครจะมาซื้อชีตคำบรรยายวิชาต่างๆ ที่ มหาลัยรามคำแหงที่เรียนรามนะครับ ก็มาซื้อนะครับแอดเคยซื้อสมัยเรียนอยู่ป.ตรีเนาะ ก็ซื้อประจำนะครับ แม้แต่เป็นทนายก็ซื้อตำราอยู่ซื้อพวก พระราชบัญญัติต่างๆสิ อาจจะดาวน์โหลดบ้างซื้อบ้างเป็นเล่มบ้าง ถ้าเราจะเปิดบ่อยๆก็ซื้อเป็นเล่มประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งความอาญา ประมวลกฎหมายอาญากฎหมายแพ่งนะครับ ถือซื้อเป็นเล่มแล้วก็ติดตัวไว้นะครับ โอ้โหรถ ข้ามเยอะเนอะ ค่อยๆออกเนาะ โอ้ โหแล้วมันบาลักไก่นะ โอ้โห เมื่อกี้เรามาไม่เห็นเนาะเกือบชนแล้วมอเตอร์ไซค์มันวิ่งออกมา ช่องที่ไม่ใช่เปิดบริการ FC ลักไก่มา ดีที่เรามองเห็นเนาะไม่งั้นชนเลยนะเนี่ย เขาไม่ได้เปิดให้ใช้บริการแต่ว่า มาวิ่งออกมาเนาะมันมองไม่เห็น เนี่ย คนก็ขึ้นนะตรงนี้คนลงคนขึ้น ไม่เป็นไรเราไม่ออกเส้นทึบนะครับตรงไป ไม่ได้รีบนะครับ FC ตรงนี้มันผ่านตลอดอยู่แล้วเลนซ้ายนะครับ เนี่ยเลนซ้ายผ่านตลอด อ้าวรถคันนี้มาจอดทำไมเก็บป้ายโฆษณา เดี๋ยวออกไปเลนกลางๆนะครับเมื่อกี้ก็ มาถึงตรงนี้ก็หน้ามหาวิทยาลัยรามคำแหงนะแถวคณะเศรษฐศาสตร์นะครับตึกนี้แล้วก็ สถาบันคอมพิวเตอร์รามคำแหงเนี่ยทางเข้าโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหงก็อยู่ตรงนี้ที่นี่ทางเข้า นี่หน้ารามนะครับมีรถออกด้วย นี่ก็มีทางออก จากโรงเรียนสาธิตนะครับ มีป้ายผู้หาเสียงนะครับเห็นไหมครับพรรครวมไทยสร้างชาติเบอร์10ปรีชาชัย เอกคุณโอพรรคประชาธิปัตย์ด้วยครับแล้วก็เบอร์3ที่พรรคอะไรเอ่ย เดี๋ยวเราจะเข้าไปจอดรถที่โรงแรมนะครับ ที่ของโรงแรมเพราะตรงนี้มันเต็มเห็นไหมครับซีจอดไม่ได้เห็นไหม เนี่ยมีรถเก๋งมาจอดอยู่อะไร2คันเนี่ยแปลกๆโอเคนะครับเรา มีโจ๊กมีขายก๋วยจั๊บน่าจะมีเหมือนกันนะครับเพราะว่าเริ่มหลังจากปีใหม่เขาหยุดยาวเขามาขายแล้ว ก๋วยจั๊บก็มานะนี่อันนี้โอเค ร้านเนี้ย โอเคนะครับไปเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ